สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กับบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ามื้อนี้มาแต่เช้าเนี่ยพี่น้อง หาเลขได้แต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางขั้นแรกอันนี้เอามาพี่น้องบอกว่ายายไพ่ว่าซั่นอ่านอยู่เด้อจากคอมเมนต์บางอ่านแล้วแต่ยายไพ่บางครั้งยายไพ่ก็บ่ตอบแต่หาให้ทุกคนเนาะค่ะยายไพ่ คอมเมนต์อ่านแต่ว่าอ่านอยู่เนาะค่ะเนาะก็หาให้เพิ่นบอกว่ายายไพ่ว่าซั่นเจ้าเอาแนวทางของแอดน้ำค้างมาลงให้สุงวดได้เด้อว่าซั่น มาเบิ่งค่ะ ชุดตัดของเพิ่นเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้า915เข้าโตๆแล้วก็เข้า155หน้าหา1เนาะพี่น้อง มาตามต่อพี่น้องเพิ่นตัดเน้นๆมาแล้ว 916 และ 917 ตัวรองแคปหน้าจอ 2 ตัวมี 0 0 06 07 16 17 96 97 และ 27 กัน 77นำเด้อว่าสั้น เอาพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวกันเพิ่นก็มี 177 117 เนาะค่ะสำหรับแนวทางชุดตัดแอดนำค้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มาให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่านทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่านทุกคอมเมนต์เนาะค่ะแต่บางครั้งอ่านแล้วก็ บ่ได้อันนี้เนาะพี่น้องยายไผก็บ่อยากเข้าไปปานใดเพราะว่าถูกด่าหลายก็บ่อยากอันนี้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยายไผก็บ่ปิดคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือว่าเฮาบ่ได้ทำผิดเฮาก็บ่ปิดคอมเมนต์เนาะผู้ใดอยากด่าก็ ด่าไปเพิ่นด่าไปเพิ่นก็บ่มีโชคมีลาภดอกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเจ๊จิมพารวยเนาะค่ะเนาะ จิมเจว่าซั่นพี่น้องพารวยเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า2ตัวอยู่ที่268แล้วก็86เนาะค่ะสำหรับแนวทางเจ๊ จิมเจพารวยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางบนล่างเนาะค่ะเนาะควายนำโชคเพิ่นบอกว่า52 50 51และ59ว่าซั่น พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเนาะเด่นล่างว่าซั่นพี่น้อง เด่นล่างงวดที่แล้ว3678มา36เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2567เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางเด่นล่าง2567เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลอยบนแอดสมเนาะค่ะงวดที่แล้วลอยบนแอดสมหลุดเนาะค่ะเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า1357ลอยบนงวดที่แล้วของแอดสม หลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นผู้ใดมากกะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง 2ตัวเทิงตามล็อกว่าซั่นหมู่พี่น้องก็เจ้าว่าเข้าดีหลายเอามาเบิ่งแน่ว่าซั่นก็เลยเอามาเบิ่งเนาะค่ะตามล็อกว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้าหา1เนาะจ้ะงวดนี้ตามต่อจ้ะมี18 18 88 08 89 19 09 82 12และ02เนาะค่ะผู้ใดมักก็พิจารณาได้สำหรับแนวทางตามล็อกแก้ไพ่ก็บ่ได้ลงให้เบิ่งโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักก็จวดจ้าน้ำเพิ่นเนาะค่ะแนวทางตามล็อกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยาโมออกศึกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะย่าโมสรุปล่างย่าโมออกศึกมาแล้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า2580ย่าโมออกศึกพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนำค้างเนาะพี่น้องเนาะแอดนำค้างเพิ่นให้มาอีกสูตรว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ908 304สูตรนี้กันนำเนี่ยครับว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าสูตรกันของเพิ่นแอดนำค้างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เลขดับ 10 หน่วยบนเนาะค่ะงวดที่แล้วดับ10อยู่ที่4หลักดับหลักหน่วยอยู่ที่0เนาะค่ะเนาะ เอาอยู่เนาะจ้ะงวดนี้ดับหลัก10อยู่ที่2ดับหลักหน่วยอยู่ที่7แสดงว่า27ไม่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ27บ่มานํกันเนาะค่ะเนาะถ้า72มาได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขดับ รามอินทราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางล่างระยะสั้นเนาะค่ะเนาะล่างระยะสั้นงวดที่แล้วให้6เนาะค่ะเนาะมา63งวดนี้เพิ่นบอกว่าล่างตัวเดียวแขนๆอยู่ที่1 1อีหยังดีว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ1อะไรดีว่าซั่นเนาะจ้ะบางคนก็ว่า1ดับบางคนก็ว่าอันนี้เนาะค่ะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาวิ่งบนตัวเดียวว่าซั่นวิ่งบนมาได้ทุกหลักเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ววิ่งบนมาได้ทุกหลักเข่าเก่าเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2เนาะค่ะเนาะ2มาได้ทุกหลักว่าซั่นเอาพิจารณาได้เนาะค่ะสูตรนี้เพิ่นให้ตัวเดียวมาตลอดเนาะค่ะเนาะ มาได้ทุกหลักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นฟันตัวเดียวก็เฮามีสิทธิ์จะมักกัดจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะ 2มาได้ทุกหลักเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง บ่เข็ดว่าซั่นหนุ่มศรีสะเกษว่าคนศรีสะเกษแล้วว่าบ่เข็ดว่าซั่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วร้อยบนเพิ่นให้เข้าอยู่ที่9เนาะค่ะเนาะงวดนี้ร้อยบนอยู่ที่182เนาะค่ะมาตัวใดตัวหนึ่งนี่ล่ะร้อยบนว่าซั่นเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักก็จังจวดจาดเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางคนศรีสะเกษเนาะค่ะ มักก็จังพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางข้อคนค้นสูตรเพิ่นบอกว่ามาครบ3ตัวเทิงว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้า951เลยเนาะค่ะพี่น้องเอางวดนี้แคปหน้าจอ3ตัวบนคนคอคนค้นสูตรเนาะพี่น้องเอาพิจารณาได้แคปหน้าจอเลยแยกให้บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ3ตัวบนข้อคนค้นสูตรพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะ งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอันสายคนใต้สายด่วนว่าซั่นงวดที่แล้ว2ตัวเทิงตรงเข้า51เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า2ตัวเทิงบ่ต้องกลับเลยว่าซั่นเพิ่นให้มามี25 35 45 22 32และ42 25น่าลุ้นบ่พี่น้อง25 35 45เนาะ45ชนกันกับหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกะจวดจาดคนใต้สายด่วนจำซอยกันนะพี่น้องเด้อคนใต้สายด่วนว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางล่างเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือบ่เอาไว้ติดกันว่าซั่นเอาไว้ติดกันบ่ได้คันไปไว้ติดกันเป็นรูปซ้อนสองรูปจะเห็นตั้งแต่แนวทางเทิงแนวทางล่างสิ บ่ตีขึ้นมาให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะอันนี้ล่างแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเข้า36เนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อพี่น้องเพิ่นบอกว่า02 10 12 16 26 00 22 60มักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นได้พี่น้องสำหรับแนวทาง2ตัวล่างข้อค้นคนสูตรเนาะ เอาไปวิ่นเบิ่งก็ได้พี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอได้เลยสำหรับคอคนค้นสูตรเนาะค่ะ ไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นยังเข้าตกกลับเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เอา มาหลายแท้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักว่าซั่น มาเบิ่งค่ะแอดซักเราให้มาอีหยังเนาะ เพิ่นบอกว่า10หน่วยบนเนาะค่ะเนาะ10หน่วยบนงวดที่แล้วเข้าหลัก10เนาะจ้ะงวดนี้6890เนาะค่ะ6890เพิ่นจับให้68 69 60 89 80และ90อันนี้คือแนวทางของแอดซักเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิงเพิ่นถามมาหาร้อยบนแอดยืนหาร้อยบนแอดยืนเลยมาเอามาให้เบิงทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะพี่น้องหลักร้อย4 5 6 9หลัก10 5กับ8หลักหน่วยอยู่ที่1กับ4เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดยืนเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางหรือว่ารอแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเอามาให้ครบ110หน่วยเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนแอดรัชนกเนาะค่ะหน่วยบนแอดรัชนกงวดที่แล้ว8กับ1มา1เนาะจ้ะงวดนี้012เพิ่นเน้นให้อยู่ที่1เนาะค่ะเนาะเพิ่นเน้นให้อยู่ที่1เนาะค่ะสำหรับแนวทางหน่วยบน1ตัวเดียวแขนๆว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ1อะไรดีว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะสำหรับแนวทาง หน่วยบนแอดรัชนกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเจ้าจอว่าซั่นเจ้าจอให้มางวดที่แล้วหลุดว่าซั่นงวดนี้ตามต่อจ้า2กับ3มาตัวใดตัวหนึ่งบ่10กับหน่วยนี่แหละว่าซั่นสำหรับแนวทางของเจ้าจอเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนบาทสินี่10หน่วยบน SKE เนาะค่ะงวดที่แล้ว012มา1เนาะจ้ามาหลักหน่วยเนาะงวดนี้432เนาะค่ะเนาะ432เนาะหรือว่า234นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้สำหรับแนวทางของ SKE เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ฉากรัฐบาลฉลากรัฐบาลสันพี่น้องมาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้ว 11/66เนาะค่ะเนาะ11/66เลขตารางเพิ่นให้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาแบบนี้เนาะ46 644ผลออกคือ63กับ51นี่เนาะพี่น้องอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะยายไผกำลังไล่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาเด่นอยู่ที่0เนาะค่ะ0 7 1 8 9เด่นอยู่ที่1เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทาง สูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ซังคนขี่ตั๋วพี่น้องเด่นล่างซังคนขี่ตั๋วมาเบิ่งค่ะเด่นล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเขา3กับ6เนาะจ้ะงวดนี้0 6 7 8 9เด่นล่างซังคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างว่านนเรศวรเนาะค่ะ5 6 7 8 10หน่วยล่างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางนมผู้พานเนาะเด่นล่าง3ตัวมาตัววสันพี่น้องเพิ่นให้เด่นล่าง5กับ7เนาะพี่น้องเนาะ5และ7สำหรับแนวทางเด่นล่างนมภูพานเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนวสันพี่น้องคะโอ้เด่นบนดับบนเพิ่นว่า เด่นใครเด่นให้คงที่ไว้เด้อว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นน่ะดับ 3 บน งวดที่แล้วดับ 6 เอาอยู่เด้อว่าซั่น ออก 951 เนาะค่ะ งวดนี้ดับ 3 บนว่าซั่น สำหรับแนวทางของเลขดับบนอาจารย์ชนพลเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า